N B I Nation Building Institute.
ก็จะเล่าว่าก่อนที่จะมาเนี่ย ก็ไม่ได้มีเขาเรียกข้อมูลความรู้อะไรเท่าไหร่ เพราะว่าน้องชวนมานะเขาเรียกตกเลี้ยวเลี้ยวผิดทางประมาณนั้น แล้วพอมาแล้วก็สักพอ มาช้ากับเขาด้วยนะฮะมาเขาทั้งสองวีค แล้วก็มาเจอในกลุ่มเพื่อนๆชิลี แล้วก็พอเห็นเริ่มเขาเริ่มทำกิจกรรม กิจกรรมนะฮะเพิ่งรู้สึกว่ากิจกรรมอันเนี้ยพอเรารู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่เพื่อสังคม ตอบโจทย์สังคมแล้วก็การทำสิ่งเล็กๆให้มันใหญ่เพื่อชุมชนเนี่ยก็เหมือนกับเหมือนเล่า background ก่อนผมทำงานบริษัทในบริษัทใหญ่ในเครือมาก่อน แล้วก็มาบริษัทส่วนตัวเนี่ยพอบริษัทในเครือเนี่ย ก็ทำได้ พวกงานสังคมเนี่ยทำได้เป็นบางจุดเฉยๆนะฮะพอเห็นอย่างเงี้ยมันทำเพื่อความยั่งยืนจากจุดเล็กๆเนี่ยผมได้เห็นคุณค่าว่า มันสิ่งที่ดีด้วยความประทับใจ แล้วก็ ด้วยพี่ๆทุกท่านก็มีเขาเรียกคนที่มี จิตใจเหมือนกันผมคิดว่าอย่างเงี้ยทำให้ สิ่งที่เราตอบโจทย์เราและสิ่งที่เราทำผมคิดว่ามันจะ achieve ในเป้าหมายที่ดี นะครับดังนั้นผมก็คงจะมีเท่านี้แหละครับ